สวัสดีครับ วันนี้ผมมีบทความเรื่องประโยชน์ของซองกันชื้นมาฝากครับ ประโยชน์ของซองกันความชื้นหรือซิลิก้าเจล ที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ หากมีซองกันชื้นอยู่ในมืออย่าเพิ่งทิ้ง มาใช้ประโยชน์เหล่านี้กันเถอะ เชื่อว่ามีคนไม่น้อยที่มักจะโยนซองกันความชื้นทิ้งลงถังขยะ หลังจากนำของที่เพิ่งซื้อมาใหม่ออกมาใช้ แต่หลังจากนี้คุณอาจจะเก็บพวกมันเอาไว้ มากกว่าหากได้รู้ถึงประโยชน์ของซองกันความชื้น ที่มีประโยชน์มากมาย ซึ่งบางอย่างอาจอยู่เหนือความคาดหมายเลยด้วยซ้ำ แล้วต่อไปนี้ก็คือประโยชน์ของซองกันความชื้น ที่ทุกคนมองข้ามไป 1. ลดความเสียหายจากโทรศัพท์มือถือหลังตกน้ำ ไม่ว่าคุณเผลอทำโทรศัพท์มือถือตกน้ำ และแม้จะเป็นน้ำร้อนก็สามารถทำให้โทรศัพท์มือถือกลับมาใช้งานได้ตามปกติได้อีกครั้ง เริ่มจากนำโทรศัพท์ขึ้นมาจากน้ำให้เร็วที่สุด จากนั้นถอดซิมการ์ดออก แล้วนำโทรศัพท์พร้อมกับซองกันความชื้น ไปใส่รวมกันไว้ในถุงซิปล็อก และวางทิ้งไว้เช่นนั้นประมาณ 1-2 วัน ทั้งนี้แนะนำว่าไม่ควรเปิดเครื่องระหว่างการเก็บรักษา เพราะอาจทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรภายในตัวเครื่องได้ 2. ช่วยรักษาสภาพอัลบั้มรูปถ่าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีอัลบั้มรูปภาพเก็บไว้มากมาย และเพิ่งเห็นว่ามีบางส่วนที่เปียกแฉะหรืออับชื้น ให้นำอัลบั้มรูปเหล่านั้นมาเป่าด้วยลมร้อนก่อนที่นำไปเก็บ ควรสวดซองกันชื้นเอาไว้หลังรูปภาพเหล่านั้นด้วย เพื่อให้ซองเหล่านั้น ดูดความชื้นและยังซ่อนตัวอยู่ในเนื้อกระดาษ แล้วค่อยนำออกมาทิ้งทีหลัง จากที่อัลบั้มภาพนั้นแห้งสนิทดีแล้ว 3. ปกป้องเอกสารสำคัญจากความชื้น หากคุณเก็บเอกสารสำคัญไว้ในโต๊ะทำงาน ตู้เก็บของ กล่องกระดาษหรือกล่องพลาสติก แค่ใส่ซองกันความชื้นตามลงไปด้วยประมาณ 1-2 ซอง ก็ช่วยป้องกันเอกสารสำคัญ เช่น ใบแจ้งเกิด สมุดบัญชีธนาคาร หรือสัญญาต่างๆ 4. ลดระดับความชื้นตามมุมอับภายในบ้าน จากจุดที่คุณเก็บเอกสารสำคัญแล้ว ซองกันความชื้นยังสามารถตามติดสิ่งของต่างๆ ไปดูดซับความชื้นได้ทุกที่ และยังคงดีกว่าพวกมันวางปะปนไว้กับสิ่งของ โดยเฉพาะตามมุมอับภายในบ้าน ได้แก่ ห้องเก็บของทั้งในบ้านและนอกบ้าน โรงจอดรถ รวมถึงบ้านที่มีชั้นใต้ดิน หรือสถานที่ที่คาดว่าจะเกิดความชื้นขึ้นมาได้ง่ายๆ 5. ยืดอายุการใช้งานของตกแต่งตามเทศกาล เนื่องจากของตกแต่งตามเทศกาลบางอย่าง เช่น ของตกแต่งบ้านวันปีใหม่ วันวาเลนไทน์ และวันคริสต์มาส เป็นสิ่งของที่มีโอกาสนำออกมาใช้น้อยมาก หรือเพียงปีละครั้ง ดังนั้นคงจะดีกว่าหากนำซองกันชื้นใส่ลงไปในกล่อง ที่เอาไว้เก็บสิ่งเหล่านี้ด้วย จะช่วยดูดซับความชื้นพร้อมทั้งรักษาสภาพของให้สามารถนำกลับมาใช้งานได้ในปีต่อไป เห็นไหมว่า การนำซองกันชื้นกลับมาใช้ได้หลากหลายวิธี ฉะนั้นหลังจากนี้หากมีซองกันความชื้นหลงเหลืออยู่ภายในบ้าน ก็อย่าเพิ่งทิ้งไปเปล่าๆ ที่สำคัญคือควรเก็บไว้ห่างจากมือเด็กและห้ามเอาเข้าปากโดยเด็ดขาด ขอบคุณครับ